สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตกมาอยู่สองเม็ดก็หายบ่มีฝน สงสัยมาบ่ถึงทางฝนก็ได้ หาเขียดก่อนค่ะพี่น้องจังค่อยไปหาเห็ดกินเห็ดอยากอยู่ผ้าเถียงนาน้อย กระท่อมน้อยเราไปไปเบิ่งไปลุ่นกันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
โอ้ย
ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ
บ่นำบ่ทันเลยเนาะ
บอครับบอท่านปาด
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวแรกที่นี่
อืม เอาเอาเอาโมแดงออกจากขีตะแหล่คอยแน่มันเข่าพี่
อุ้ย
เร็วจก
อุ้ย
เร็ว
บอกเป็นตาบ่มันแต่ฮั่น
เขามา นี่
เออ ตัวที่สองครับพี่น้อง
โอ้ย
ปาดตัว
ใหญ่ๆงามๆเลย
ว่าจะเอาคลิปมันไหนยังก็เอานั่นว่ายังก็จะสิว่ากูงุ่นอยู่หลานยังสิว่ากูสิจะหาย
นี่แหละพี่น้องเบื้องหลัง เตอร์ เตอร์ ให้ให้แต่ผัว
มา อุ้ย อุ้ย เมาที่ละตื่น
ฟังเราเด้อพี่น้อง
เขาบ่เอาหรือ
นี่แหละหลักฐาน
เบิ่งเอาเลย
ครึมครับมื้อนี้บ่มีแดดดอก เมื่อวานนี่ฝนตกหลายพื้นที่อยู่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามากัน ปลาจีนหลายครับ เอฟ ซี ปลาจีนว่าฝนตกแห้งฝนตกโดน หลายท่านอยู่ครับดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพื้นที่ใดฝนตกก็ได้
เทพกันแห่งแต่
ครับ
จก
กรุงเทพเนี่ยบางพื้นที่ก็ฮ้อนครับฮ้อนแห้ง นี่แหละครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้เป็นไข้อย่าให้เป็นหวัดหันเป็นมานี่ยากโลดเด้
เอากระตูใส่อันนั้น
ตู้ใส่อันเดียวหมดพี่น้องเนี่ยตู้อีกแล้ว เว้าใส่แต่อันเดียวอันน่ะมันสิยาก ต้องดูแลสุขภาพครับ
อุ๊ยอีหยังเต็ดออกไปใส่แอบ
เขียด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 
หลายอันไปบ่เป็น
เขียดเขียดไปแล้ว
ไปบ่เป็นหลายโต
ไปเลยไป หายพี่น้องบ่ท่านครับ แม่นหยังเฮ้ย
ว่าผู้เขียด
ใส่
เขียดอีโม
เขียดโม่
อ๋อ
เขียดโม่ปะเขียดเขียดโม่ครับ
เขียดอีโม มันดูดไข่ๆกบเลย
เอาตัวที่สามครับ
หมาน
แม่นหยังอีกเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปไปเขาหันเขาหันอีหยังวะเขียดหรือหนู
ไปไสอยู่อยู่บังไหน หนูมั่ง
หนูคือเขียด คิดว่าหนูซิ่งอันเอาอันนี้สาวเจอได้แล้วครับ เออ เออ
เอาเลย
เออ เอิ่นกันไปแล้วไปแม่ตาท่อง หยาบมึนอีกดินั่น เร็วๆไวๆ
ว่า
เลียนลมเราอย่าลุก บึบบับบึบบับขั้นบึบบับเรียบร้อยได้บ่
บ่ท่านรู้
หันบ่ได้ก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าตาท่องสิหามาอยู่จับแบบนี้ได้แล้วพี่น้องเรียบร้อยครับตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมครับผม
โอ้แม่ใหญ่เลย
ใส่มาตรฐานครับ ใส่นี่เป็นที่ต้องการของตลาดพี่น้อง
ตลาดของตอกปลาคอง
อืม
ตอกปลาคอง
คุบปั๊บตาท่องกับตัวใหญ่คือกันสังเกตเห็นแล้ว
เอออยู่นั่นเลยเขา
จับขึ้นมาตาท่องยกขึ้นสูงสูง
มือ
สูงสูง
พอ
สูงสูงขึ้นอีก
คนบ่ทนน้ำเว้ย
ลัดลงมาลงหูหน่อยหน่อยยังสิ
เขียดเขาหูปูพี่น้อง ขุดน้ำเอาก่อน โอ้
นั่น
จับขึ้นมานะ บ่รอด บ่รอดดอกเฮ้ยบ่รอดอีหลีหูจักอยู่ บ่ต้องลุ้นครับ ไปใส่บ่ได้แน่นอน
มีเขาตัวนึงเขามา
ให้เหลือพอแล้วพี่น้องพอแล้ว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 
อุ้ย
สาวใจกับพ่ออีกแล้ว
ท่านบ่เข่าคุม
ไงอยู่
ท่านบ่ท่านบ่ นั่นเรียบร้อยครับผม
สมน้ำหน้า
เรียบร้อยฮ่า
อยู่ดีไม่ว่าดี
เออ
เขาบ่บ่อยู่เด้อ
จับขึ้นมาเฮ้ย
ยังบ่ทัน
โอ้ยคุ้มทั้งสองคนเมื่อกี้นี่
ไอ้ อุ้ย
เอา
ให้ยื้อจับขึ้นมาเฮ้ย ให้ยื้อ ให้เขาจับอีหยัง
เนี่ย
ให้ยื้อ
มันไปใส่กระโดดเขานี่ว่ะ
อุ้ย บางนึงแกไงออกละไดว่าแต่ไปล่ะ
ยังหมอบอยู่คือเก่าจิ
เออ นี่ว่าแต่ ว่าแต่ไปนี้จากล่ะ
อ๋อนี่พี่น้องให้มึงกันจะๆเลย
ตัวใหม่หรือตัวเก่าตัวนี้
ไกลๆเลย
ตัวใหม่
นี่ครับเขียนโม่เขาง่ายครับ
โอ้มันอยู่กันอยู่ยังไง
จับขึ้นมานี่
ตัวใหญ
โตใหญ่โต่งามพี่น้องใสสวย
ผู้ต้องสงสัย
หูต้องสงสัยพะนะพี่น้อง
โอ้ยบนบ่
โอ้
บ่นี่แหม่
มันบอด
บ่เขียว
อืม
แปะบ่แห้ง
โอ้
ดินโลมดีอยู่ได้ล่ะ
ดินลมอยู่หันสิเลิกปานนั้นเศร้าเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน เบิ่งก่อนโอ้ ไหลลงลุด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 
ไป
หอดแล้ว เนี่ย ไหนอะ อืม โอ้ย
นั่น โอ้ยบ่ทัน
ดีก็หลายหลาย อืม อืม
โอ้ยกบเขียดนั่นตัวเต็มมาหาเบิ่งอื่น โอ้ยกบเขียด
แม่มึงมันดูดแม่ก็บ่ได้
นะ
ได้ลงไว้มันอยู่สั่น
อืมนี่แหละครับพ่อ มันนี่เก็บเอาครับมันนี่กิเลส เพราะว่าเพิ่นแก่เต็มที่แล้ว แก่เต็มที่ไข่ก็เต็มท้องแล้ว หลายครับกิเลสนี่
อุ้ย
นั่น
อุ้ย
นั่นนั่น นี่
ไฟแตกเลย
นี่
โอ้
น่ะ นี่ครับตัวใหญ่ๆ
ไข่เต็ม ไข่เต็ม
ไข่เต็มท้องแซ่บครับ ฮึ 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 เรียบร้อย โอ้ยไม่มีพลาด
ตอนแรกมันเขานี่แล้ว
ตัวตรงตัวใหญ่ นะ
เออมันต่ำมันดอนพึ่งออกไปดีกว่าว่ะ
มันมันมันไป
นี่
มันหงายหลังตึมไปเลย
อืมนะ
คิดมึงโหลดแต่เขียดอีโมตัวใหญ่ๆกับ
ไง
ฝงโดงกับ
มันลงคอหา
เหย้า
คอหาคอ
หลายบ่เฮ้ย
ไหนนี่ เออสองเออสาม
มันแตกยูญะยูญะยูญะอยู่ดิว่าหันมันดูดไปแล้วเดี๋ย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 วค่อยเปิดเอาอีก
นี่ สามตู้
ขี้หลีด แสบเพื่อกันครับ ส่วนตัวผมก็ทอด ซอสกับพริกไทยท่านแล้ว
สวัสดีห้อยรสดี โอ้ย เห็นบ่ จากหัวขวมใส่กัน แต่พ่อคือว่าอีหลีด บ่เห็น
อีหลีบ่ทันจับ เห็นอยู่ดอกคำว่าจับ
ท่านบ่
คุบแล้วครับ
ท่านบ่ ตัวใหญ่ใหญ่ขาวจั๊วะเลย
น่า
เออ นี่
นั่น
นี่
นั่นนั่น
นี่
นั่น
นี่
เรียบร้อยครับ
เบิ่งติล่ะอืด เออ
สุดยอดสุดยอด
อย่างงามๆเลย ไหน
ไหนตีเด็ก
จุ่มหัวกันแล้วพี่น้องจุ่มหัวกันแล้ว จุ่มหัวกันแล้วจุ่มหัวกันแล้ว
เอาตาทองเอา
จุ่มหัวกันแล้ว
ไงแห้งๆดิล่ะ
อุ้ยไงแห้งๆเมื่อวานนี่เอา
โอ้เขียดตัวนี้ตัวใหญ่ได้นี่
เอา เอาตาทองเอา เออ
ป๊อดพี่น้องเอามึงกันจะจะเลย
เหลืองอาราม
ดูกันจะจะ
ไง
เอา ท่านบอ
ท่านตัวมันลงหันสุดหันพอดี
ที่นี่แหละเต็มปัญหากันนี่ จะไปเท่าไหร่ อุ้ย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  อุ้ย
เรียบร้อยครับ
อุ้ย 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 ดิ้นแห้งขากเบิ่งจิล่ะ ขามันถีบ อุ้ยถีบให้กว่าขาช้างถีบ นี่ว่ะ
เรียบร้อยครับ อ่า
เออสิได้แต่ละตู้บัดนี้ แดดออกแล้ว
อ่ะ
ฮ้อนแล้ว
เริ่มแล้ว
โอ้
ท่านบ่เนาะพี่น้อง เหี่ยวหนูซิ่ง บ่เอา มื้อนี้บ่เอาครับ
อุ้ย
ฮะ
เมบอยู่นี่ เห็นโด่งออกนี่
สรุปหายครับ
ห่วย
ว่า น้ำเอาจนได้ครับ
อุ้ย
ว่า
กันเลย
นี่ นี่เลยมันออกมึงนี่เลยมึง
คือบ่เห็นเลยบัดนี้เขียด
ขนาดเป็นแฟนนะนี่
อืม
ได้แล้วครับ
งานเขาเพื่อนต้น
นั่น นี่ ตัวสิโพแต่ละตัว
แดดก็เริ่มร้อนแล้วล่ะมันนี่
มึงนี่สิมานบ่น้อนี่เนาะอ่าพอหูต้องสงสัย
อะไรวะ มันเขียว
อ๋อนี่มันขนาดมันตุ่มลงมา
กันบ่มีสิให้เตะบาวิด ว่าต้องมีกบแท้แหละนี่ เขียว นั่นแหละ เห็นบ่
เขาเจอ เขาหูบ่เจอ
มีอยู่นั่นแหละ
ไหนก็จะได้เจอเขาหู
โอ้ยตกใจเบิดมาเยอะขวน
หูเจอ
บ่เห็นเขียด
นะ
นี่
เห็นอะไรที่เจอ
อืม
แม่เขาไปตำนึงมันดุด
กบ
ฮะ ไหน
กบปู
ไหนหูเขียวๆนั่นนะ
อืมครับ
อืมครับ
กบกบกบ
ไหน
กบปูกบปู
กบกับกระปูติ
กบปูครับ นี่
ปั๊บโอ้ยหูเขียวๆนั่นนะ
ครับ
บ่มีซ้ำนะ
มีมีมีปู
โอ้คือเลย
จักยังหรอมันตับ
โอ้ยนี่
เป็นยังเลย
เขียดเต้นเข้ามือ
เอาจับขึ้นมา
อืม
เนี่ย
อืม
ฮะ
ให้จักปนกับพ่อเดี๋ยว อืม หูผู้ใดสิมีกบ หูผู้ใดสิมานฮอดยัง
ยังเลย อีกไกลเติบ
กระปูหน้าตาทอง
จ้อยจ้อย
ฮะฮะ
จ้อย
คอยลุกว่าได้แล้วดาคอยออกหักเอาเลยตาทอง
นั่นนั่นไปละ
คุบอู้พี่พี่น้ำขาลงขา
ไหน พูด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 
เห็นบ่
เอาไปเห็นบ่
นิ่มๆวะ
ไหทาแน่แม่นบ่
จ้อยจ้อย
ไห
นี่กูว่าไม่ง่ายยังกูเลย
โอ้
อืมกูว่าอันนี้มา
บ่ ไห
นี่
นา
นี่เราตู้มัน
อู้
เอาจับจับ
พาด
กลัวไม่หยังกลัวกูโก้ยลงไปลงไป
นา
อืม
อุ้ย
นั่น
นั่นอุ้ยไงกบพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ไงกบยายจะไม่กล้าเห็น กบไง กบไงจะไม่ไปไหน
งามเนาะ โอ้ย
โอ้ นั่น
งามงามแม่นี่ลี
แมนอีดี
อืมกูว่าไม่หยังไม่หยังดุดเน็ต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  <laughs> กูก็ย่านเว้ยกูว่าเมื่อเคย
มันรุนแย่ๆเลยนะ ว่า พองู
เออ
เคยพองูก็เลยตื่นเนี่ย
เออ โอ้ย
เอามาแล้วเอา
มา
อืม
กูเคยพองูกูก็ย่านนี่เนาะ
อืมทางผีคุ้มหูเดียวๆว่าท่านถึงอยู่ <laughs> หูต้องสงสัยคักเด้ หูแรกก็พอกับปูที่เขียวๆที่สาวเจยพอหูนี่สิพอบ่เนาะ ไห อ้อมเลย อีพอพอพงล่ะ มามาสิเอาเองบัดนี้นี่พอแล้วกับ พอแล้วกับปูแต่ว่าเฮ็ดจะไดสิเอาถึงนี่หูมันเลิกเลิกเดี๋ยว
ผมแง้มยังว่าแง้มึงแล้วมันเป็นนิ่มๆยังวะ
กบอีหลีนั่น
แต่ว่าบักเลิกเลยพี่น้องสุดเสียมนี่นี่
เดี๋ยวจะเอากับปูขึ้นมาก่อนนี่
เอาอันนี้ที่ล่ะ
ปูนกบมันอยู่เต็มอยู่ทางใต้
เอาเบิ้ง
สุดเสียมเลย
อู้
ซอยกันเนาะ
นี่หน้ามันน่ะนี่
มึงตะโตปูโลดหูมันใหญ่ลงไปอยู่บ่เศร้า
มันจะเอาถึงบ่ละโกบัดนี้
เดี๋ยวให้มึง
โอ้ แต่ท้องเอ้า
พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นหรอกครับ
อืม
โตเบิ่งซะ
พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น
กบอยู่ทาง
มันบ่ถึงเด้
บ่นี่
สั้นเสียมขึ้นกันนะเฮ้ย สั้นเสียมเฮาขึ้นนั่นล่ะครับถ่วมเสียมครับ
ความเสียม
เลิกก็เสียมอีก
สิท่านมันสิถึงบ่ล่ะเจ้า
แต่ว่านี่ ผมขุดลงไปสุดเสียมแล้วล่ะวะ แมน
น้องนี่กำลังเสริม
แมนอันนี้ตาท่องกำลังเสริมครับ มีเบอร์กำนันบ่
นี่
โทรมาแมคโคร โอ้ยกะคู่ความหมดแล้วพี่น้อง
ลองเบิ่ง
เอาเฮ้ย
ฮะ
โอ้ยพอข่อย
สุก
กระโตก
มือมือบ่ถึงตาท่อง
เห็นบ่ขนาดคนบักยางเงาๆ
มือกูบ่ถึงจังได มือกูบ่อย่างยาว
นะ
เอา
กูบ่ทันเอาออกมาเบิ่งซื่อๆ
ถึงขี้ดินนะ
อ่า
อ่าน
นั่น
กำลังเสริมซอย
กำลังเสริมอันนี้เลย
ถือ
นี่
นี่ครับ
โอ
กบ้อีหลี
กูเอาออกยัง
เห็นบ่
เอาออกแล้วกระปูนั่น
กำลังเสริมหมานหมาน
ยกขึ้นมึงกันนะเฮ้ย
เออไป
คุ้มให้ขุดจนว่า
เอาแน่คือบ่แนมกล้อง คือบ่ยิ้ม
เมื่อย โอ้ย
ขุดแล้วก็ถมให้เพิ่นล่ะพี่น้อง
โอ้ยน้องหูบักยางลึก อืม อันแล้ว
อืมเรียบร้อย
อืม ไปละค่ะพี่น้องเมื่อยละห่อนละเริ่มห่อนแล้วไปลงบองแหลกสิบอกเด้อพี่น้องว่าสิว่าหอยพัง
จ้ะ
ไปพอแต่งูพ่องูเป็นสิบสิบกว่าโตเลย
มันมีอารมณ์
เสียอารมณ์แล้วก็เลยย้ายมาใหม่นี่แหละจังได้กบได้เขียดแน่พ่อได้กินได้ยากอยู่พ่อได้ปนอยู่มื้อนี้ก็ลืมกระสั่งบ่ได้เอากระสั่งมาก็ ใส่แบบนี้เลยอ่าก็สิบ่ให้เห็นตอนนั้นนี่ดอกค่ะพี่น้อง ไปละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้สาวเจยโดยดีเสมอมาลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาเบิง มาเบิงมาเบิงเลยมาเบิงเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาไปได้เพิ่งนี่ นี่ของสาวเจยนี่
ของตา
นี่ของตาทอ นี่ เอาไปกินยากอยู่เห็นบ่เยอะ
เห็น
แม่นบ่
สู้เยี่ยม
แม่นบ่อุ้ยตาทองก็ห้องไห้ นี่ เป็นหลายเติบอยู่
เดี๋ยวเพิ่นเฮาหาน่ะมีแต่เขียดไง บอนของงู
แม่น ไปแล้วค่ะพี่น้อง มื้ออื่นจะสิพาลงน้ำ
บอกว่าอย่าให้มันดื้อ
อืม มื้อนี้หาเขียดก่อนมื้อเช้าเป็นสีหนาวๆก็ สิได้มาหาเขียด บ่ทันหารลงน้ำ